กระทิงป่าออกจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ป่าเขาภูหลวงลงด้านล่าง ใกล้บ้านเรือนประชาชน ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ออกจากบ้านก็พบกระทิงป่า เข้ามาหากินใกล้บ้านเรือนประชาชน จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่า ป่าเขาภูหลวงลงพื้นที่ตรวจสอบ จากการตรวจสอบพบว่ากระทิงป่าตัวดังกล่าว เป็นกระทิงป่าเพศผู้อายุประมาณ สิบ ปี น้ำหนักประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย กิโลกรัมค่ะ ได้ออกจากแนวเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ป่าเขาภูหลวงลงมาหากินในพื้นที่ตำบลตะคุ ซึ่งห่างจากเขตห้ามล่ามาประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งด้านนายคมสัน กันติยางกูล สมาชิกอบต.ตำบลตะคุ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชน บ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่ให้ระมัดระวัง กระทิงป่าออกนอกพื้นที่ ช่วงนี้มีกระทิงป่าหนึ่งตัวค่ะ หากเจอให้อยู่ห่างๆ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดอันตรายได้ ซึ่งก็เป็นในรอบปีที่กระทิงป่า ลงมาถึงอำเภอปักธงชัยบริเวณด้านล่าง และติดถนนสาย สองสี่
ปีกายมีมาตัวหนึ่ง
อืมไงมันอดอยากไหมหรือมันแรงหรือยังไงพี่ดูแลว
แต่บางคนเขาก็ว่ามันหนีฝูงมาเพราะว่าฝูงไม่ต้องการว่าฝูงไล่มันออกมาก็ออกมาเรื่อยๆไป พวก
อืม
คุยกับตำรวจตำรวจเขาเคยอยู่แถวเขาแผงมาแถววังน้ำเขียว
ครับเกี่ยวกับภัยแล้งนะไหมพี่
นะครับ
ภัยแล้งเกี่ยวไหมภัยแล้งข้างบนอาจจะไม่มีหญ้ากินเลยลงมาข้างล่างอะไรเงี้ย
ก็เกี่ยวเหมือนกันแหละครับ อาจจะเกี่ยวกับภัยแล้งเหมือนกัน
อืม
ก็ครับก็ขอให้ชาวบ้านระวังครับที่ชาวบ้าน เดินทางเส้นทางสาย บ้านหันหนอมนาง เผื่อเจอ ก็อยากฝากเตือนถ้าเจอก็ให้ หลบออกห่างๆ ก็มีบ้านหันหนอมนางเนาะครับเนาะดอนลำไย
บ้านอะไร
แต่มันก็ออกไปได้หลายทางนะครับสีไปได้หลายทางนะครับทางเส้นทางนี้จะไปสีคิ้วไปอะไรก็ไปได้ถุงเตือนไว้ครับใครเจอก็ให้หลบๆหน่อยครับ
อืม อืม อืม
อย่าไป นั่นเผื่อ มันจะวิ่งชนวิ่งตามเอามันตกใจเนาะเห็นคน สัตว์เนาะ
ครับ
ครับน่าจะ จากเขาภูหลวงเรานี่แหละคิดว่าน่าจะเขามาจากวังน้ำเขียวเรานี่แหละ
ครับ
นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สมชายยำเกรงภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน